สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับมื้อนี้สิมาซ้ำหมายเก่าครับหมายที่เคยได้ปลาไหลใหญ่นั่นล่ะครับ
คิดว่าน่าจะมีเนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้คิดว่าน่าจะมีหลงเหลืออยู่
น่าจะหลงเหลือ นะฮะเอานอนหน้าใส่เบ็ดหาอยู่หากินคือเก่านะครับผมสู้คืนก็เห็นแต่ย่ำกลางคืนครับเบอร์นี้มาถ่ามาถ่าให้ตะเวนตกดินครับเฮาสีใส่ทั้งเบ็ดเอียนแล้วก็เบ็ดปลาซับกันไปหมองใดเป็นตามีปลาเฮาก็ใส่เบ็ดปลาเนาะอาจเนาะ
แม่น แม่นครับแม่น
หมองใดเป็นตามีเอียนเฮาก็ใส่เบ็ดเอียนนะครับผมส่วนการอยู่การกินเฮากับมาหาหนานะครับพอตะเข้ามานะครับนี่แหละจะเป็นหมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของเฮานะครับผมให้กำลังใจครับในช่อง YouTube ครัวพ่อหมันกับน้องหมูหวานครับ Facebook ครัวพ่อหมันกับน้องหมูหวานแล้วก็ให้กำลังใจน้องอาจนำนะครับผมติดตามได้นะครับว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ครับใส่เบ็ดครับนอนหน้าพี่น้องใส่เบ็ดเอียนครับเบ็ดปลาไหลพี่น้องหาอาหารครับบริหาซื้อหาขายดอกครับหาอยู่หากินนี่ล่ะเอาแต่พออยู่พอกินครับสูตรของการใส่ปลาไหลก็คือเหยื่อต้องถึงดินนะครับผมอ่าใส่ตะเว้นหลายปลาหน่อยก็มาวนครับพวกลูกปลาเข็งพวกปลาซิวเนาะอาจเนาะ
แม่นครับแม่น
มาตอดกินเหยื่อครับเขาต้องใส่ซ้ำเมือดครับปลาจะบ่ค่อยแล่นหรอกปลาสีนอนแล้วนะครับหญ้าหกๆนี่แหละครับเซียนอาจใส่จินตนาการเพราะว่าปลาไหลเขาสอบหมองหกๆนะฮะใส่แล้วก็สิทาจักมืดๆพุนละครับจังสิพาพี่น้องมายามเด้อจังไดก็ต้องได้ข้าวแลงนะมื้อนี้นะครับคือเก่าเพราะว่าเฮาห่อตะเข้ามากลับมาหาเอาหน้าครับเอาใส่แล้วยามกลับครับผมเธอก็มีตัวขี้ดื้อครับเขามาดึงเหยื่อดึงหยังแล้วเธอก็ลูกปลานะเขาจะดึงจนสุดสายพุ่นเด้อพี่น้องดึงเข้าไปได้ครับบ่แม่นได้ง่ายๆเด้นี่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 ได้แล้วครับได้แล้วกินอยู่อยู่อาจอยู่อยู่อันนี้แค่ยามกลับเด้อครับเด้อยามกลับนะครับผมขั้นนี้ดึงเป็นดึงครับขั้นจนจมลงในน้ำครับขั้นเบ็ดขั้นเบ็ดนะครับผมจมลงในน้ำเลยจักสิอยู่บ่อยู่ล่ะพี่น้องเออนี่แหละพี่น้องโอ้งามอยู่ดอกอาจ
งามอยู่งามอยู่
งามอยู่งามอยู่ จกบานนี่ มันหกเหรอพี่น้องเขาอยู่มองมองหกหกครับ บ่เป็น บ่จำเป็นว่าต้องหกหญ้านะนะ บ่จำเป็นว่าต้องหกหญ้านะครับอืม เห็นบ่เห็นบ่ขั้นตีงครับดึงยางใหญ่เลยนะนะนะเห็นบ่
โอ้ย
ดึงยางใหญ่เลยเด้เห็นบ่ เห็นบ่ครับเขาดึงขั้นครับ ดึงยางใหญ่เลย เอาเสียนอัด น้ำสายไปเลย
โอ้ยจะดึงแห้งแท้
เออ หกขอนไม้หก หยังก็ได้ครับขอให้หกบ่จำเป็นว่าต้องหกหญ้านะครับผม เข้าหาตัวให้พ่อ กว่าสิได้ทุลักทุเลได้พี่น้อง เสียนอาจนั่งกับน้ำเลย ปาดที่ทั่ว ดึงเลยดึงเลยดึงหัว ดึงหางเอ้ย พญาเอียน เอ้
เอาถอยถอยถอยขึ้นโค
ย ไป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 
ขาดขาดขาด
บ่บ่
ขาดขาด
ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ขาดแม่นบ่
แม่น
ไปได้อยู่บ่
เอาวิ่งมาเอาวิ่งมา
เป็นตะอยู่บ่
บ่บ่บ่อยู่บ่อยู่
แม่นบ่ วิ่ง <laughs> สิวิ่งอยู่เสร็จแล้วเอาเอา
นั่นนั่นนั่นดีนั่นนั่น
บ่บ่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเอาไปพัดเก็บเดี๋ยวนี้ อันนี้ผมขอนะครับเนี่ย
เออเออ เอา เอาดีเด้กำกำรัดเลย กำรัด
บ่รัดเนาะ
บ่
อ่า
เดี๋ยว
พี่น้อง
เห็นบ่ อุ้ยพญาเอียน หน่อยนักหน่อยหนาได้สิได้พี่น้องรุ่นนี้ครับ
ว่าเดี๋ยว
กำรัดปากเลย เบิ่งจ้าจ้าอีกทีหนึ่งเซียนอาจว่าเอาขึ้นให้เบิ่ง จับ
ผมอย่ามัน บ่ยังดอกอย่ามันหลุด
บ่จับตัวเลยจับตัวขึ้นให้เบิ่งเนี่ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย หายากรุ่นนี้ครับแม่นกินกับรุดน่ะนะ มันกินกับรุดเบ็ดเด้อครับเด้อตัวใหญ่ปานนี้ครับกำเต็มกำเลยเซียนอาจ
บ่ยังดอกครับผมอย่ามันหลุดบ่หัน
เออ
ก็ได้
รุดพอดีแม่นบ่
แม่นหลุดพอดี
รุดเบ็ดพอดีนะครับผม แห้งหลายรุ่นนี้นะครับผมโอ้เหยื่อใส่เดือน เหยื่อใส่เดือนเอาสู้บางจังหวัด
นี่
ปลาไหลยักษ์เอ้ย
บักอากครับบักอาก
อืมอืมอืมเอาเอาเอา
สายาสายาเพิ่นบักอาก
อืมรุ่นนี้รุ่นอากแม่นบ่
แม่นรุ่นบักอาก
อืมเอาได้การแล้วครับผม ปลาบ่
เอาวิ่ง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 
เดี๋ยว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 
พายุนบ่
ไทยไทยไทย
พักเลยครับ โอ้ปลาไหล
ปลาไหลปลาไหล โอ้อีกแล้ว อีกแล้วพี่น้อง เอ้ยสดสดเลย ปลาไหลกินจะลักษณะนี้นะครับผม โอ้ยังอยู่อาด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 ยังอยู่ยังอยู่นี่ลักษณะนี้นะครับการดึงเบ็ดของปลาไหลนะครับผมนี่คือขั้นเบ็ดนะครับ นี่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  เห็นบ่นี่อยู่อยู่ นี่นี่นี่ อ่ะเฝ้าจับยังยังเลื่อนยังเคลื่อนอยู่
เพื่อนแม่นบ่
เออยังเคลื่อนอยู่ ยังเคลื่อนอยู่จับไว้ นี่ โอ้สิได้ต้มสู่พี่น้องกินเด้อครับเด้อ มื้อนี้สิต้มครับปิ้งมาหลายมื้อแล้ว ดึงไปโหลดถือถอดสายถอดขั้นก็ได้อาจ อหย่างรุด โอ้นี่ล่ะคือกันจับเอียนมือเป่า อีกหลังหนึ่งที่ดึงจมครับ ดึงจนขั้น ลงไปในน้ำเลย แต่ว่าหัวสิอยู่หรือบ่ เห็นบ่ รุ่นงามพี่น้อง
นี่ครับนี่
งามงามรุ่นนี้นะครับปลาไหลครับเหลวแรงอยู่หรอกพี่น้องเอียน
ปลาไหลเอียนครับ
ฮะ
อยู่อ่ะ
บ่
ไหล
อีกแล้วอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่สิเห็นง่ายครับบางเทื่อก็ขึ้นมาถึงหญ้าเลยครับ เอา เฮ้ยพี่น้องเลย เบิ่งแหน่ตัวปลาไหลครับมื้อนี้คือโพดคือโพดแท้ เอ้ยกำเต็มกำอีกแล้วเซียนอาจ เอาจัดการพี่ขั้นอยู่พี่ขั้น
ท้ายแล้วมันบ่ดึงผมดึงดึงดึงขั้นเบ็ดเลย
เอา อึ๊บ
บ่ดึงทั้งหญ้ามันของไหม
บ่
แม่น
เออ
ผมจะล็อกไว้
เออ อึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจัดการเอง
เออ มันค่านี่อยู่หรอกมันเอาเกี่ยวหัวไว้อยู่
แม่นบ่
เออเอาสายเกี่ยวหัวอยู่ นะพี่น้อง คืนนี้ สุดยอดดีๆ วันพระบ่อาจ
แม่น
<laughs> คืนวันพระเราก็หากินนะครับหากินหาอยากพี่น้องเอ้ย ในเวลาเฮ็ดกินละพี่น้องครับหั่นข่าครับหั่นข่าหั่นตะไคร้แบบนี้นะครับผม อันนี้ตะไคร้เด้อครับเด้อ ตะไคร้
ที่หาตัวกันได้กินแล้ว
พอหั่นแล้วสิคั่วครับบัดนี้ครับบักเขือเทศ
ท่านในครัววะ
หอมคั่วคือกันปาดเครื่องก็ได้อาจยังสุกเร็ว เออ หอม ครับ มีหอมมีกระเทียมมีข่ามีตะไคร้ครับ
อืม
อ่าพริกด้วย อ่าพริกน้ำคั่วพริกน้ำ เมื่อนี้เขาสิใส่ต้มปลาไหลครับ คั่วเครื่อง คั่วพอเขามีกลิ่นหอมครับ ออกไปถึงใหม่พุ่นละ เอาคั่วให้แห้งซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ มันจังหอมครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้หมดเลย เออเอา คุมไฟใส่ครับหิวเข่าเซียนอาจว่าหิวเข่าแล้วครับว่าซั่น
นี่แหละครับนี่แหละนี่ครับ
น้ำเริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวเขาเสียปลาไหลลงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาแดกครับ ปลาแดกเฮากับเบิดพอดีใส่เบิดรสอาดปลาแดกเฮา เออ เอาสิได้ออกปลาแดกใหม่พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินบัดนี้ก็เป็นชูรสครับ ส่วนชูรสนี่ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า เบิดเลยก็ได้ ชูรสก็เบิดน้ำปลาก็เบิด อืมจังได๋ก็แซ่บล่ะพี่น้องอยู่นา อยู่ไร่อยู่นาครับ
มานะครับเด้อกินข้าวนำกันครับ
ข้าวแลงนำกันครับอยู่นาครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับคือเติมกะเพราเด้อพี่น้องเด้อผักหยังก็บ่คือกะเพราครับ กะเพรานี่แน่นอนอีหลีนะครับผม อืม สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วครับ อ่า เปื่อย
จั่งใดก็เปื่อยครับ
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเปื่อยเป็นเปื่อยครับผม นะ ปลาไหลครับต้มเปรตปลาไหลนอนนาครับผม เมืองน้ำครับเข้มข้นขนาด กินต้มปลาไหลน้ำกันครับ ต้มเปรตต้มเปรต เปื่อยเป็นเปื่อย อืม เปื่อยหอดกระดูก
แม่น
<laughs>
กระดูกกำลังพอกิน
อืม
ซ้ำตัวซ้ำ
น้ำ ขันตัวใหญ่กับกระดูกแข็ง